เฮียตี๋ ขยี้บอลประจำวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลแบบจัดหนักจัดเต็มสไตล์เฮียตี๋ครับ เหมือนเดิมครับเราขอกำลังใจท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับที่คู่แรกนะครับ เป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้ครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรา ทีมเยือนแมนซิตี้บุกมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เรามาดูสถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดบ้างครับล่าสุดเป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านแพ้ให้แมนซิตี้ด้วยสกอร์ ศูนย์สี่ แล้วก็เป็นแมนซิตี้ครับเปิดบ้านชนะไบรตัน สองหนึ่ง ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับแมนซี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แมนซิตี้เปิดบ้านชนะไบรตัน สามหนึ่ง แมนซิตี้เปิดบ้านชนะไบรตัน สามศูนย์ ห้า นัดหลังสุดนะครับในการเจอกันเป็นแมนซิตี้ชนะชนะได้ถึง สี่ ครั้งนะครับแล้วก็เสมออีก หนึ่ง ครั้งไบรตันไม่เคยชนะแมนซิตี้เลยในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดครับไบรตันนะครับล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลครับ สองสาม เปิดบ้านแพ้ให้เอ้ยขออภัยครับเปิดบ้านเสมอให้วูฟครับ สองสอง แล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะสเปอร์ สามสอง นะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับของพวกเขานะครับชนะ สอง แพ้ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะครับแต่ว่า สาม นัดสุดท้ายนี้เป็นการแพ้ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะครับ ส่วนเอ่อแมนซิตี้ทีมเยือนครับ ล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธนะครับแพ้ สองหนึ่ง ครับไปเยือนสเปอร์แพ้ สองหนึ่ง ครับผมแล้วก็เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันครับ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะสปาร์ตาปราก ห้าศูนย์ นะครับห้านัดหลังสุดของแมนซิตี้นะครับเป็นการเอ่อชนะแค่ สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปถึง สาม นะครับต้องบอกว่า สาม นัดหลังสุดของแมนซีนี่คือการออกไปเยือนแล้วก็แพ้ทั้ง สาม ครั้งเลยครับส่วนความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนะครับเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนเอ้ยคาดการณ์ว่าไบรตันจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับหน้าเป้ายังคงจะเป็นดานิเอล เวเบกครับแล้วก็มิโตมะจะยืนเป็นปีกคอยสนับสนุนเกมครับ ส่วนแมนซิตี้ครับจะมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับหน้าเป้าจะเป็นฮาแลนด์ครับส่วนกองกลางรุกสองตัวด้านในจะเป็นกุนโดกันแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับส่วนปีกขนามข้างเป็นโดกูแล้วก็เบเนโนซิมวาครับโควาซิชจะได้ยืนเป็นกลางตัวโฮบอลนะครับส่วน อาเก้แล้วก็ อาคาจิจะยืนเป็นคู่กองหลังในวันนี้นะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้สำหรับแมนซิตี้โดยส่วนตัวเฮียตี๋มองว่า แมนซิตี้ถึงแม้ว่าสามเกมในการที่เป็นทีมเยือนนะครับพวกเขาจะเป็นการแพ้ทั้งสามครั้งแต่ผมมองว่า ศักยภาพและ ผู้เล่นมันช่างเหนือกว่าไบรตันอยู่ดีครับต่อให้ไบรตันได้เปรียบเรื่องการเตะในบ้านก็แล้วแต่นะครับผมมองว่าแมนซิตี้จะมาเก็บสามแต้มเพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้กับทีมตัวเองแล้วก็แฟนบอลด้วยถึงแม้จะเป็นการออกนอกบ้านออกนอกบ้านก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เรทเปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมว่าแมนซิตี้ยิงได้แน่นอนครับแค่ลูกเดียว สกอร์ที่คาดว่าน่าจะจบคู่นี้ก็น่าจะแมนซิตี้ชนะได้ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามหนึ่ง นะครับส่วนไบรตันนั้นถึงฟอร์มไม่ได้แย่อะไรมากมายครับแต่ด้วย ที่ผมบอกไปครับสถิติการเจอกันมันค่อนข้างดูเป็นบอลที่แพ้ทางกันครับห้านัดหลังสุดในการเจอกันเป็นแมนซิตี้ชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับไม่ว่าพวกเขาจะเป็น ทีมที่ไปเยือนหรือว่าเตะในบ้านในการเจอกับไบรตันก็แล้วแต่แล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งห้านัดหลังสุดนี้คือไบรตันไม่เคยชนะแมนซิตี้เลยเต็มที่ก็ได้แค่เสมอเพียงแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ต่อให้แมนซิตี้จะฟอร์มห่วยแค่ไหนผมก็ยังว่าคู่นี้พวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋จึงชี้ไปทางแมนซิตี้ครับสำหรับคู่แรกในค่ำคืนนี้ confirm ไปทางทีมเยือนแมนซิตี้ครับมาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้นะครับเป็นลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการเยือนแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้เตะเวลาตีสามตรงนะครับค่อนข้างที่จะดึกเลยตามเวลาประเทศไทยนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเจ้าบ้านต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเรามาดูสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของสองทีมนี้ล่าสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล สามสาม แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า สามศูนย์ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับวิลล่า หนึ่งหนึ่ง แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้ลิเวอร์พูล สามหนึ่ง แล้วก็แอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้ให้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ห้านัดหลังสุดในการเจอกันนะครับลิเวอร์พูลชนะได้ถึงสามครั้งนะครับแล้วก็เป็นการเสมอกันอีกสองครั้งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมเรามาเริ่มมาที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะไบรตัน สองหนึ่ง ครับผมไปเยือนไบรตันชนะ สามสอง ครับผมไปเยือนอาร์เซนอลเสมอ สองสอง แล้วก็ไปเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้านัดหลังสุดของพวกเขาเป็นการชนะถึงสี่ครับแล้วก็เสมอเพียงแค่นัดเดียวให้กับอาร์เซนอลเท่านั้นเองส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนครับนัดล่าสุดพวกเขา บุกไปเยือนคลับบรูซนะครับแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับผมแล้วก็ไปเยือนสเปอร์ครับแพ้ สี่หนึ่ง ครับผมเปิดบ้านแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอให้กับบอร์นมัธด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ครับผมเปิดบ้านชนะโบโลญญาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองศูนย์ ครับห้านัดหลังสุดของวิลล่าครับเป็นการแพ้ถึงสามครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับมาต่อกันที่ความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนะครับเรามาเริ่มกันที่ลิเวอร์พูลก่อนคาดการณ์ว่าวันนี้พวกเขาจะมาในแผน สี่สามสาม นะครับดีอาร์ตนะครับจะได้ยืนเป็นหน้าเป้านะครับถ้าเป็นตามสิบเอ็ดตัวจริงตามที่คาดการณ์นะครับส่วนกัสโปนะครับจะยืนเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็โมซาร่านะครับจะยืนเป็นปีกขวาครับกาเฟนแบกจะยืนเป็นกองกลางครับตัวหลักๆตำแหน่งอื่นก็พร้อมลงสนามครับยกเว้นประตูนะครับจะเป็นเดเลเฮอร์อยู่นะครับเพราะว่าประตูเอลิกซอนตัวตัวจริงของเขาเจ็บอยู่นะครับกองหลังก็แน่นอนครับเป็นเทรนต์ครับแบ็คขวาฟานไดกับกานาเต้นะครับก็ยืนเป็นคู่กองหลังเหมือนเดิมประมาณนี้ครับลิเวอร์พูลส่วนแอสตันวิลล่าครับคาดการณ์ว่าจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับแน่นอนว่าวัตกินครับกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาได้ออกสตาร์เป็นตัวจริงและเป็นตัวความหวังของทีมอย่างแน่นอนส่วนผู้เล่นตัวอื่นก็พร้อมลงสนามช่วยทีมในค่ำคืนวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าโดนแบนแต่อย่างใดนะครับส่วนตัวเฮียตี๋มองว่า วิลล่าช่วงหลังมา ฟอร์มค่อนข้างที่จะแกว่งนะครับสามนัดล่าสุดพวกเขาแพ้นัดนี้ลิเวอร์พูลได้เปิดบ้านครับถือว่าได้เปรียบเป็นข้อได้เปรียบใหญ่ๆในค่ำคืนนี้ได้เตะ ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแน่นอนว่าทีมที่กดดันต้องเป็นวิลล่าทีมเยือนอยู่แล้วครับ ผมมองว่าตัวผู้เล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลดูดีกว่าวิลล่าหลายอย่างเลยครับดีกว่าหลายอย่างอย่างเห็นได้ชัดเจนผมติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเอ่อ rate ที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับมีไหลไปลูกครึ่งนะครับถ้าเกิดอยากได้แบบน้ำเต็มๆหน่อยผมมองว่าแพงเกินไปครับผมมองว่า นัดนี้แอสตันวิลล่าสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ครับแต่ผมมองว่าพวกเขาไม่ไม่แพ้ถึงขั้นที่เกิดส่วนต่างประตูสองลูกขนาดนั้นครับอาจจะแพ้ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามสอง อะไรประมาณเนี้ยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋จึงชี้ไปทางทีมเยือนครับ แน่นอนว่าแอสตันวิลล่าจะแพ้ในเกมการกีฬาครับแต่พวกเขาจะชนะในเกมการต่อรองราคาเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋จึงชี้ไปทางทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับสำหรับคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้คู่ต่อมานะครับเป็นกายาลี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลานครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับตามเวลาบ้านเราและก็เป็นทีมเยือน เอ ซี มิลานครับที่บุกมาต่อกายาลี่ที่ครึ่งควบลูกนะครับเรามาดูสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันครับเป็น เอ ซี มิลานเปิดบ้านชนะกายาลี่ไปด้วยสกอร์ ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นมิลานครับเปิดบ้านชนะกายาลี่ไปอีกครั้งด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง มิลานบุกไปชนะกายาลี่นะครับ สามหนึ่ง มิลานบุกไปชนะกายาลี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายเป็นมิลานเปิดบ้านชนะกายาลี่ สี่หนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เอ ซี มิลานทำได้ดีกว่าครับพวกเขาชนะห้าครั้งรวดเลยส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของแต่ละทีมเรามาเริ่มมาที่เจ้าบ้านกายาลี่ก่อนล่าสุดพวกเขานะครับบุกไปเยือนลาซิโอนะครับแพ้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เปิดบ้านแพ้ให้กับโบโลญญา สองศูนย์ นะครับผมไปเยือนอูดิเนเซ่นะครับแพ้ไป สองศูนย์ นะครับผมเปิดบ้านชนะโตริโน่ สามศูนย์ ครับแล้วก็ไปเยือนยูเวนตุสนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของกายาลี่นะครับเป็นการแพ้ไปถึงสามครับแล้วก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับข้อสังเกตนิดหนึ่งครับสามนัดหลังสุดของกายาลี่ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นทีมเยือนหรือว่าเตะในบ้านพวกเขาแพ้รวดทั้งสามครั้งเลยนะครับ ส่วน เอ ซี มิลานครับนัดล่าสุดนะครับอย่างที่รู้กันสุดช็อกครับฉีกมาดริดเป็นชิ้นๆครับไปเยือนเรอัลมาดริดที่ซานติโกเบนเดเบลชนะไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง แล้วก็ไปเยือน เอฟ ซี มอนซ่านะครับชนะ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านแพ้ให้นาโปลี ศูนย์สอง เปิดบ้านชนะคลับบรูซ สามหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่ หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดของ เอ ซี มิลานนั้นพวกเขาชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับแพ้ให้นาโปลีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองส่วนความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้เรามาเริ่มกันที่กายาลี่ก่อนโดยคาดการณ์ว่ากายาลี่เจ้าบ้านจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับส่วน เอ ซี มิลานนั้นจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันโดยนัดนี้ถ้ามาตามแผน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดการณ์นะครับหน้าเป้าที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไม่ใช่อัมโบโลมูราต้าครับแต่จะเป็นทัมมี่อับราฮัมและก็แน่นอนครับว่าฟูริซิชจะได้ยืนเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกหลังทัมมี่อับราฮัมซึ่งเป็นคู่ที่เอามาจากเชลซีนะครับสองตัวนี้แล้วก็ยังมี โทโมริอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กเก่าเซนชีส่วนเลเอานะครับจะยืนเป็นปีกซ้ายนะครับปีกโปรตุเกสจอมผิวคนนี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ ซี มิลานส่วนตัวเฮียตีนะครับผมมองว่ากายารี่ดูดีเลยนะครับได้เตะในบ้านข้อนี้จะเป็นข้อได้เปรียบเดียวของพวกเขานะครับที่เจอ เอ ซี มิลานในวันนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับ การ ที่พวกเขาสามนัดหลังสุดไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านแพ้หรือไปเยือนแพ้นั้นย่อมสองย่อมย่อมส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจนักเตะอย่างแน่นอนครับคือความมั่นใจน่าจะหายไปยิ่งมาเจอกับ เอ ซี มิลานครับที่เพิ่งชนะมาดริดมาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ผมว่าต่อให้ เอ ซี มิลานเป็นทีมเยือนในนัดนี้พวกเขาก็กำลังใจเต็มร้อยครับเขาคงคิดครับขนาดไปเยือนมาดริดพวกกูยังชนะได้พวกเขายังชนะได้ครับนับภาษาอะไรกับการมาเจอกับกายารี่นะครับผมมองว่านัดนี้นักเตะของ เอ ซี มิลานจะ วิ่งสู้ฟัดครับวิ่งทำทุกอย่างเพื่อได้สามแต้มแล้วทำด้วยความมั่นใจและกระหายครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตีไม่ได้คิดนานเลยจริงๆมองไปที่ เอ ซี มิลานนะครับมีข้อสนับสนุนหลายอย่างที่ทำให้ผมเชียร์เขาในนัดนี้นะครับ เอ ซี มิลานอีกทั้งหนึ่งในนั้นก็คือสถิติการเจอกันครับห้านัดหลังสุดในการเจอกัน เอ ซี มิลานชนะได้ทั้งห้าครั้งเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่ากายารี่อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงมองไปที่ เอ ซี มิลานครับผมคู่ต่อมานะครับเป็นยูเวนตุสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโตริโน่นะครับคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับยูเวนตุสนะครับเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับล่าสุดเป็นโตริโน่นะครับเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสนะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นยูเวนตุสครับเปิดบ้านชนะโตริโน่ สองศูนย์ ครับยูเวนตุสเปิดบ้านชนะโตริโน่ สี่สอง แล้วก็เป็นยูเวนตุสไปเยือนโตริโน่นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดในการเจอกันนะครับยูเวนตุสชนะได้ถึงสามครั้งแล้วก็เสมออีกสองนะครับเอ่อโตริโน่ไม่เคยชนะยูเวนตุสเลยถ้าย้อนกลับไปในการเจอกันห้านัดหลังสุดส่วนฟอร์มนะครับ เอ่อเราเริ่มที่เจ้าบ้านยูเวนตุสก่อนนัดล่าสุดพวกเขาไปเยือนลองไอริวครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับผมแล้วก็ไปเยือนอูดิเนเซ่ชนะ สองศูนย์ เปิดบ้านเสมอกับกาปากัสโซนะครับ สองสอง แล้วก็ไปเยือนอินเตอร์มิลานเสมอ สี่สี่ ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับสตุตการ์ดนะครับ หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดของยูเวนตุสครับคือการที่พวกเขาเสมอไปสามชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับส่วนโตริโน่นะครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับฟิออเรนติน่านะครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเยือนโรม่าครับแพ้ หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันครับเปิดบ้านชนะโคโม่นะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเยือนกายารี่แพ้ สามสอง ครับผมไปเยือนอินเตอร์มิลานแพ้ สามสอง ห้านัดหลังสุดของโตริโน่คือพวกเขาแพ้ไปถึงสี่ครับแล้วก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองเรามาดูความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้ในค่ำคืนนี้ครับเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับ วลาโฮวิดนะครับยังคงยืนเป็นหน้าเป้าตัวความหวังของทีมเช่นเดิมส่วนโตริโน่คาดการณ์ว่าจะมาในแผน สามห้าสอง นะครับเล่นจริงๆอาจจะเป็น ห้าสองสาม ก็ได้ ห้าสามสอง ก็ได้นะครับผมมองว่าเขาเจอกับยูเวนตุสพอลงสนามจริงๆอาจจะมีการปรับแผนนิดหน่อยครับส่วนตัวเฮนตีนะครับคู่นี้ผมมองว่ายูเวนตุสดูดีกว่านะครับต่อให้พวกเขาจะมีเรทการต่อรองที่ครึ่งควบลูกซึ่งผมมองว่าอาจจะแพงไปนิดหนึ่งถ้าครึ่งลูกนี้แล้วได้น้ำเต็มๆน่าจะดีกว่าแต่ผมมองว่าโตริโน่ฟอร์มห่วยกว่ายูเวนตุสเยอะครับถึงแม้ว่าสี่นัดล่าสุดของยูเวนตุสพวกเขาจะเสมอ เสมอไปถึงสามครั้งแล้วก็ชนะอูดิเนเซ่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวแต่พอผมไปมอง ห้านัดหลังสุดในการออกมาเป็นทีมเยือนของโตริโนพวกเขาแพ้ไปถึงสามครั้งล่าสุดในการออกเป็นทีมเยือนแล้วก็ชนะได้สองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยูเวนตุสต่อให้ฟอร์มจะฝืดๆหน่อยแต่ผมว่า ยิงลูกเดียวไม่น่าใช่ปัญหาของพวกเขาครับผมเชื่อว่าเขาจะเก็บสามแต้มได้ในบ้านตัวเอง เขาจะอาศัยการเตะต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็เก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับส่วนจะได้เต็มราคานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมมองว่ายูเวนตุสสามารถชนะได้ไม่ยากเกินไปครับสำหรับการชนะโตริโนในบ้านตัวเอง confirm มาทางยูเวนตุสนะครับสำหรับคู่ที่สี่ในค่ำคืนนี้ข้ามมาฝั่งลาลิก้าสเปนบ้างครับเป็นเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับคู่นี้เตะเวลาสองทุ่มตรงนะครับเรอัลมาดริดเจ้าบ้านต่อถึงสองลูกเลยนะครับคู่นี้เรามาดูสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดบ้างครับล่าสุดนะครับเป็นโอซาซูน่าครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่แล้วก็เป็นมาดริดครับเปิดบ้านชนะโอซาซูน่า สี่ศูนย์ มาดริดเปิดบ้านชนะโอซาซูน่า สองหนึ่ง มาดริดไปเยือนโอซาซูน่าชนะ สองศูนย์ ครับแล้วก็มาดริดเปิดบ้านเสมอให้โอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดในการเจอกันครับเรอัลมาดริดชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดครับอย่างที่รู้กันครับมาดริดนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้เอซีมิลานแบบสุดช็อกครับด้วยสกอร์ หนึ่งสาม แล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่เปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ ห้าสอง ไปเยือนเซลตาบิโก้ชนะ สองหนึ่ง เปิดบ้านชนะบียาร์เรอัล สองศูนย์ ห้านัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะสามแพ้สองนะครับส่วนโอซาซูน่านัดล่าสุดนะครับพวกเขาชนะ ห้าศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านชนะบายาโดลิด หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเยือนเรอัลโซเซดาชนะ สองศูนย์ นะครับผมแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลเบติส หนึ่งสอง ครับผมไปเยือนเกตาเฟ่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของโอซาซูน่าพวกเขาชนะสามนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับสำหรับทีมเยือนเรามาดูแผนและความพร้อมในค่ำคืนนี้ครับ เรอัลมาดริดนะครับคาดการณ์ว่าวันนี้พวกเขาจะมาในแผน สี่สามสาม ครับหน้าเป้าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับปีกซ้ายเวเนซิอุสจูเนียร์ส่วนปีกขวาจะเป็นลูนิโก้ครับ กามาวิงก้าจะยืนเป็นกองกลางธรรมชาติครับส่วนจูดโบลิงแฮมครับจะยืนเป็น กองกลางตัวรุกฝั่งซ้ายครับ เอ่อลูนิเกอร์และมินิเตานะครับจะยืนเป็นคู่กองหลังนะครับประมาณนี้สำหรับเรอัลมาดริดส่วนทีมเยือนนะครับคาดการณ์ว่าจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับผู้เล่นตัวหลักๆไม่มีรายงานว่า เจ็บหรือโดนแบนแต่อย่างใดคาดการณ์ว่าตัวหลักที่กุนซือจะใช้งานในงานในนั้นนี้น่าจะได้ลงสนามครับสำหรับโอซาซูน่าทีมเยือนส่วนตัวเฮียตีนะครับคู่นี้มาดริดได้เปรียบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเตะในบ้านตัวผู้เล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับต่อให้ฟอร์มพวกเขาสองนัดล่าสุดจะเป็นการแพ้ในบ้านตัวเองก็แล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าโอซาซูน่ามานัดนี้มาเยือนเอ่อเรอัลมาดริดในครั้งนี้นะครับไม่มีโอกาสที่พวกเขาจะเก็บสามแต้มออกไปจากถิ่นซานติโกเบเนเบลอย่างแน่นอนครับแต่ปัญหาอย่างเดียวของเรอัลมาดริดก็คืออัตราการต่อรองสองลูกของนักลงทุนนะครับ ซึ่งผมมองว่ามาดริดมีศักยภาพมากพอครับที่จะชนะส่วนต่างสองลูกผมมองว่าส่วนต่างประตูสองลูกนี้น่าจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับแต่ว่าเราต้องไปลุ้นส่วนต่างประตูที่สามนะครับส่วนโอซาซูน่านั้นต่อให้ฟอร์มสามนัดหลังสุดพวกเขาจะฟอร์มดีเป็นการชนะ สอง เสมอหนึ่งแต่ผมแต่ผมมองว่าการเจอเรอัลมาดริดนั้นเอ่อมันต่างจาก ทีมที่พวกเขาเจอมา สามสี่ นัดล่าสุดครับแน่นอนว่าเรอัลมาดริดถึงจะแพ้มาสองนัดแต่นัดนี้พวกเขาจะโฟกัสและก็เน้นเป็นพิเศษครับผมมองว่างั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียตี๋จึงชี้ไปทาง เจ้าบ้านครับเรอัลมาดริด confirm ไปทางเรอัลมาดริดครับสำหรับคู่ที่ห้าในค่ำคืนนี้และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับบียาร์เรอัลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอาราเบสครับเตะเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับบียาร์เรอัลเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดในการเจอกันครับล่าสุดเป็นอาราเบสนะครับเปิดบ้านเสมอกับบียาร์เรอัล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นบียาร์เรอัลครับเปิดบ้านเสมอกับอาราเบสเช่นเดียวกันด้วยสกอร์เดียวกัน หนึ่งหนึ่ง ครับผมแล้วก็เป็นอาราเบสเปิดบ้านเสมอบีเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัล สองหนึ่งครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านชนะอาราเบส ห้าสอง แล้วก็เป็นอาราเบสเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัล สองหนึ่ง ห้านัดหลังสุดในการเจอกันครับเป็นการที่พวกเขาเสมอกันไปสองครับแล้วก็อาราเบสชนะได้สองครั้งแล้วก็เป็นบียาร์เรอัลชนะได้อีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดเรามาเริ่มกันที่บียาร์เรอัลเจ้าบ้านก่อนล่าสุดพวกเขาไปออกไปเยือนชนะ หกหนึ่ง ครับผมแล้วก็ออกไปเยือนบายาโดลิดชนะ สองหนึ่ง ครับเปิดบ้านเสมอกับเกตาเฟ่ หนึ่งหนึ่ง ครับผมเอ่อไปเยือนเรอัลมาดริดแพ้ สองศูนย์ ครับผมแล้วก็เปิดบ้านชนะกับลาสพาสมาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ห้านัดหลังสุดของพวกเขาเป็นการที่พวกเขาชนะได้สามครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งส่วนอาราเบสครับล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะมาลอก้านะครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เอ่อไปเยือนเอ่อกอมโปสเตล่านะครับชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปเยือนบายาโดลิดครับแพ้ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านเปิดบ้านแพ้ให้บายาโดลิดครับ สองสาม เอ่อเปิดบ้านแพ้ให้กับบาซ่าครับ ศูนย์สาม ห้านัดหลังสุดของอาราเบสนะครับพวกเขาแพ้สามครับชนะสอง เรามาดูความพร้อมและแผนที่คาดการณ์ว่าน่าใช้นะครับโดยบียูเจ้าบ้านคาดการณ์ว่าจะมาในแผน สี่สี่สอง เช่นเดียวกันกับอาราเบสครับ สี่สี่สอง มาในแผนเดียวกันในมุมมองของเฮียตี๋นะครับผมมองว่าบียูนะครับดูดีกว่านะครับอีกทั้งพวกเขาได้เตะในบ้านส่วนทีมเยือนอาราเบสนั้นต่อให้สองครั้งล่าสุดพวกเขาจะเป็นการเก็บเก็บชัยชนะทั้งสองครั้งนะครับแต่ถ้ามองผลงานห้านัดหลังสุดในการที่พวกเขาออกมาเป็นทีมเยือนนะครับพวกเขาแพ้ไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็ชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับเป็นบอลถ้วยด้วยเจอกับทีมที่ต่างลีกต่างชั้นกันพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่มีเหตุผลอะไรครับที่เฮียตี๋จะมองไปทางทีมเยือนอาราเบสให้ชี้ไปทางบียาริวเจ้าบ้านครับสำหรับคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ confirm ไปทางบียาริวครับคู่นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเฮียตี๋ขยี้บอลในวันนี้เหมือนเดิมครับท้ายคลิปเรามีบทสรุปทั้งหกคู่ที่วิเคราะห์ไปเมื่อกี้คู่แรกเป็นไบรตันกับแมนซีนะครับเฮียตี๋ชี้ไปทางแมนซีส่วนลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าเฮียตี๋มองว่าลิเวอร์พูลต่อแพงไปครับให้มองไปที่แอสตันวิลล่าคู่ต่อมานะครับเป็นกาเยรี่เจอกับเอซีมิลานเฮียตี๋ชี้ไปทางทีมเยือนเอซีมิลานนะครับส่วนยูเวนตุสกับโตริโนแน่นอนครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านชนะโตริโน แล้วก็ข้ามมาทางบอลลาลิก้าสเปนครับเป็นเรอัลมาดริดครับกับโอซาซูน่าเฮียตี๋ชี้ไปทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดส่วนบียาริวกับอาราเบสเฮียตี๋ชี้ไปทางบียาริวครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีเด็ดเฮียตี๋มีตัวไหนที่ตรงใจท่านผู้ชมท่านฟังอยู่แล้วลองคอมเมนต์บอกเฮียตี๋นิดหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มเฮียตี๋ทีเด็ดเฮียตี๋จะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้เฮียตี๋ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันโอกาสหน้าครับ